อันนี้ก็เป็นกุหลาบพันธุ์พลูมนะคะ พรอูมอภูมิ ดอกก็จะเป็น เหมือนขนนกเลยค่ะ ฟูฟู นี่นะคะ คือเพิ่งได้มาใหม่ ต้องรีบถ่ายก่อนเพราะน้องไม่ทนนะ แต่ความหอมน้องเนี่ยหอมสุดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ดอกเก่าเขาก็จะเป็นอย่างนี้ กลิ่นหอม หอมเหมือน ลิ้นจี่เหรอ ไม่แน่ใจนะเหมือนอะไร บอกไม่ถูกเลยอะค่ะ อันนี้คือต้น ที่เขาเหี่ยว ดอกที่เขาเหี่ยวนะ อันนี้คือดอกใหม่ที่เขาเป็นอย่างนี้นะ คือเขาจะกลมๆนะคะ ป้อมๆกลมๆดอก ป้อมๆกลมๆ อันเนี้ยพอดีขนส่งมาเดิน ใส่รถมามันเหวี่ยงๆนะ แล้ว คนขายเขาห่อไม่ค่อยเป็นด้วยเลยร่วงเต็มเลยค่ะ จริงๆมันจะเป็นกลมๆนะคะ ถ้วยๆป่องๆท้องป่องๆอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือดอกเต็มเขาเดี๋ยว กลัวร่วงมากเลย อันนี้ดอกยังไม่บานเต็มที่นะร่วงแล้ว อันนี้บานยังไม่ร่วงเลย เดี๋ยวดูนะนี่ ฟอร์มเขาจะเป็นอย่างนี้ เหมือนดอกบัวบานเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ นี่นะ อันนี้คือถือว่าสมบูรณ์นะคะ เป็นกุหลาบกึ่งเลื้อยนะ เลื้อยเลยแหละ ดูใบ ใบก็จะอย่างเงี้ยนะคะ ปลูก พลูมก็ปลูกง่ายนะคะ ปลูกง่าย แล้วก็หอมด้วย บอกไม่ถูกว่าหอมเหมือนอะไรอะ บางทีก็เหมือนลิ้นจี่อะ ลิ้นจี่กระป๋องอะนะคะ แล้วแต่บางคนจะรู้สึกกลิ่นนะ เราก็ว่าเหมือนลิ้นจี่กระป๋องอะ อันนี้เขาก็จะ เหมือนจะมีเม็ดแต่ไม่แน่ใจ อันนี้เขาก็เกสรก็เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวดมดอก ตูมเขานะว่าจะหอมไหม หอม หอมนะคะ หอม เนี่ยค่ะ เกสรก็จะเป็นอย่างนี้ ดูสิเสียดาย เดี๋ยวร่วงแล้วเนี่ย เอาไว้ก่อน กลีบเขาก็จะเป็นชมพูอ่อนๆอย่างนี้นะคะ อ่อนๆช้อยๆ เหมือนขนนกแบบปิวว่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูสิเหมือนเลย ใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีหนาม มีหนาม หนามดุแต่หนามห่าง ไม่ถี่นะคะ หนามดุแต่หนามห่าง หนามดุพอกรุบกริบ ให้แบบ ฉันแบบแต่ต้องยากนิดนึงนะ ต้องผ่านหนามอะไรประมาณนี้ <laughs> สวยค่ะ ก็เป็นตอป่านะคะ ดูดอกร่วงนะ เสียดาย ก็ หน้าหนาวเนาะ ช่วงนี้ นี่วันที่5มีนานะคะ ต้นนี้งานที่ห้างนี่ต้นละ 1,050 บาท แต่ต้นใหญ่กว่านี้นะ ต้นเท่านี้ก็ประมาณ600ได้มั้ง แต่นี้ราคาเบาเบามากเบาวิวเลยค่ะ